แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ฟันฝ่าขวากหนาม มารดาของจ้าวเสวี่ยเจียวตกตะลึงสายตาจับจ้องไปที่บุตรสาว ทันใดนั้นก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้งน้ำตาพรั่งพรูหยดลงบนพื้น มารดาเสวี่ยเจียวเจ้าเป็นอะไรไปตกใจเกินไปอีกแล้วใช่หรือไม่ สมองใช้การได้ไม่ดีแล้ว หัวหน้าหมู่บ้านก็ตกตะลึงเล็กน้อยเช่นกัน ไม่เข้าใจว่าเหตุใดเสวี่ยเจียวซึ่งแต่ไรมาเป็นเด็กอ่อนโยนกลับเปลี่ยนไปกระทันหันเช่นนี้ เจ้าเสวี่ยเจียวมองซ่งสือชูข้าคิดว่าข้าทำได้ข้าจะให้ผู้อื่นจัดการทุกอย่างให้มีได้ ข้าควรจะเดินไปในทางของตนเองบ้างข้าอยากไปเมืองมณฑลเริ่มต้นใหม่จากที่ที่ไม่มีผู้ใดรู้จักข้า ซ่งสือชูพยักหน้ารับถึงจะตกใจในการตัดสินใจของจ้าวเสวี่ยเจียวแต่ก็มีความเลื่อมใสอยู่ในนั้นไม่น้อย การจะเดินออกจากสภาพแวดล้อมที่คุ้นชินได้ และการตัดสินใจเช่นนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าออกเดินก้าวแรก ไม่ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรแต่อย่างน้อยก็เด็ดเดี่ยวมากขึ้น หลังจากนี้บางทีชีวิตอาจเต็มไปด้วยฝุ่นควันอาจจะยากลำบากแต่นับจากนี้จะไม่เสียใจเป็นอันขาด ยิ่งไปกว่านั้นจ้าวเสวี่ยเจียวเพียงแค่ไปพิสูจน์คุณค่าของตนเอง ไม่ได้ไปทำเรื่องวุ่นวายอย่างไรก็คงไม่จบชีวิตด้วยเรื่องที่ไร้สาระเช่นนั้นเป็นแน่ ซ่งสือชูมองหัวหน้าหมู่บ้านที่เมืองมณฑลก็มีร้านขนมเค้กเจ้ากะเสวี่ยเจียวไปแล้วก็จะไม่ลำบาก แต่เมืองมณฑลเทียบกับให้เฉินฮูหยินเป็นแม่บุญธรรม การล่อลวงให้ไปเมืองมณฑลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก และไม่สะดวกสบายด้วยเช่นกัน เด็กผู้หญิงไม่จำเป็นต้องดิ้นรนถึงเพียงนั้น นางหนูซ่งสามเสวี่ยเจียวหุ่นหันหันพลันแล่นข้าคิดว่าให้ยอมรับเฉินฮูหยินเป็นแม่บุญธรรมเสียดีกว่า มารดาของจ้าวเสวี่ยเจียวเช็ดน้ำตาพูดประโยคที่ไม่ควรพูดออกมาแทนหัวหน้าหมู่บ้าน ซ่งสือชูมองจ้าวเสวี่ยเจียว จ้าวเสวี่ยเจียวส่ายหน้าข้าอยากฝึกฝนตนเองเปลี่ยนตนเองให้เด็ดขาดกว่านี้ ไม่ใช่ถูกผู้อื่นดูแลตลอดเวลาถึงแม้จะได้เป็นลูกบุญธรรมของเฉินฮูหยินได้แต่งกับคนที่ดี แต่ผู้อื่นก็ยังคงเห็นแก่หน้าของเฉินฮูหยินอยู่ดีขอพูดอะไรไม่น่าฟังสักหน่อยเจ้ากะ หากนายอำเภอฉีเลื่อนตำแหน่งและถูกยกย้ายในฐานะภรรยาเฉินฮูหยินก็ต้องตามไปด้วย ถึงตอนนั้นต่อให้ผู้ใดจะไว้หน้าเฉินฮูหยินก็ไม่มีประโยชน์อันใด วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรก็ยังคงพูดได้ยาก จ้าวเสวี่ยเจียวพูดจบก็มองไปที่หัวหน้าหมู่บ้านและคุกเข่าลงอย่างรวดเร็ว ท่านปู่ข้าอยากลองดูข้าอยากรู้ว่าตนเองจะใช้ชีวิตอยู่เช่นไร สีหน้าของหัวหน้าหมู่บ้านอยากจะอธิบายออกมา เขาผ่านชีวิตที่ยากลำบากมาไม่น้อยเรื่องร้ายของโลกภายนอก หัวหน้าหมู่บ้านย่อมเข้าใจดีกว่าผู้ใดอื่น แม้จะยอมรับเฉินฮูหยินเป็นแม่บุญธรรมแต่ก็ต้องเจอปัญหาอีกมากมาย ถึงปัญหาจะยากเย็นแต่ก็ยังดีกว่าอยู่ในหมู่บ้านโอกาสเช่นนี้ไม่ใช่ผู้ใดจะได้รับง่ายๆส่วนไปในเมืองมณฑลไกลถึงเพียงนั้นหากคิดอยากกลับมาบ้านคงยากลำบาก อายุยังน้อยต้องไปอยู่ไกลบ้านเมื่อถึงเทศกาลสำคัญก็คงคิดถึงญาติพี่น้องที่บ้านเกิด ถึงตอนนั้นผู้ใดจะเข้าใจความขมขื่นเช่นนี้ นางหนูซ่งสามเจ้าไม่ลองเกลี้ยกล่อมสักหน่อยหรือออกไปใช้ชีวิตข้างนอกง่ายที่ใดกัน ส่วนเรื่องอื่นๆผู้ใดมันกล้าพูดข้าก็จะไล่คนผู้นั้นออกจากหมู่บ้าน เผชิญหน้าปัญหากับเรื่องฉาวเช่นนี้ หัวหน้าหมู่บ้านคิดจะปกป้องหลานสาวของตนเองก่อน ปกป้องคนในครอบครัว ไออยู่บ้างไม่ใช่ผลักออกไปให้ไกลตัวแล้วเอาความตายเป็นเดิมพัน มีคนเช่นนี้อยู่ในครอบครัวจึงจะนับว่าเป็นคนในครอบครัวจริงๆซ่งสือชูรู้สึกอิจฉาอยู่บ้าง เจ้าเข้าใจความหมายของหัวหน้าหมู่บ้านหรือไม่หากใช้ชีวิตอยู่ในเมืองอำเภอ เฉินฮูหยินต้องวางแผนทุกอย่างให้เจ้าเป็นอย่างดี เหตุใดเฉินฮูหยินต้องทำดีด้วยเจ้ากะเป็นเพราะไว้หน้าผู้ใดตัวข้ารู้ดี หากว่าเฉินฮูหยินกลายเป็นแม่บุญธรรมของข้าถึงตอนนั้นนางปูทางให้ข้า ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ทำให้ข้าล้วนต้องมีความเท่าเทียมเมื่อถึงตอนนั้นหายใจเข้าหายใจออกก็มีบุญคุณ แล้วจะจ่ายคืนอย่างไรในเมื่อแม้กระทั่งพี่ชายน้องสาวแท้ๆยังต้องคิดบัญชีอย่างถี่ถ้วน หากชีวิตของข้าถูกกำหนดให้เต็มไปด้วยขวากหนาม สิ่งที่ข้าต้องทำคือฟันฝ่าขวากหนามไม่ใช่ให้ผู้อื่นมายืนบังอยู่เบื้องหน้าข้า หลังจากเจ้าเสวี่ยเจียวพูดจบหูของนางก็แดงระเรื่อและค่อยๆก้มหน้าลงต้องมาพูดความรู้สึกในใจต่อหน้าผู้คนมากมาย สำหรับนางแล้วเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ ปกติในบ้านหลังนี้ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นางล้วนฟังผู้ใหญ่ทั้งนั้น ดังนั้นนางจึงเป็นคนที่มีเหตุผลและเชื่อฟังเสมอ แต่ครั้งนี้นางอยากกำหนดชีวิตของตนเองบ้าง คล้ายกับรู้สึกถึงความมุ่งมั่นในหัวใจของเจ้าเสวี่ยเจียว หัวหน้าหมู่บ้านจึงถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ เจ้าจะต้องเสียใจในภายหลัง ภายหน้าหากจะเสียใจเช่นนั้นก็ไว้ค่อยว่ากันเถอะเจ้ากะ อย่างน้อยยามนี้ข้าก็ไม่เสียใจ เจ้าเสวี่ยเจียวพึมพำ ถ้าหากวันนี้ยังไม่ก้าวเท้าออกไปตัดสินชีวิตตนเองนางกลัวว่าจะไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว ซ่งสือชูตอบรับสายตาของเจ้าเสวี่ยเจียว เช่นนั้นเจ้าอยู่ที่บ้านสักสองสามวันก่อน ข้าจะให้เฉินฮูหยินมารับเจ้าไปอยู่ด้วยอยู่ใกล้ๆจะได้สอนทักษะอะไรให้เจ้าบ้าง ถึงตอนนั้นจะส่งเจ้าไปที่เมืองมณฑลอยู่ที่นั่นเจ้าจะต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง จ้าวเสวี่ยเจียวพยักหน้ารับ ซ่งสือชูพูดคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านก่อนจะพากู้จิงหยวนเดินออกไปด้านนอก กู้จิงหยวนที่เดินอยู่บนถนนราวกับเคยชินกับการเดินกระเพลกไปแล้ว แม้จะถูกผู้อื่นจับได้ว่าไม่ใช่คนขาเป๋แต่ก็ยังคงแสร้งทำเหมือนว่าเป็นคนขาเป๋จริงๆซ่งสือชูยิ้มไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก หลังจากนี้ไม่ต้องแสร้งขาเป๋แล้วไม่ใช่บอกว่าศัตรูเมื่อก่อนถูกจัดการไปหมดแล้วหรือ ซ่งสือชูกล่าว กู้จิงหยวนส่ายหน้าคิดว่าหลังจากนี้ไม่นานหวังฮั่น และองค์หญิงเชียนอวีอาจมาที่เมืองถงการแซงนี้ก็ยังคงต้องแซงทำต่อไป มิฉะนั้นหากเก่งกาจเกินไป จะถูกผู้อื่นสนใจเอาได้ ซ่งสือชูเดินกลับเรือนขณะที่กู้จิงหยวนกลับไปที่สถานศึกษา จะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้ยังมีเรื่องอีกมากมายให้จัดการ ซ่งสือชูกลับถึงเรือนเห็นหยินผิงยื่นหน้ามองออกมาด้านนอก ก็นึกถึงเรื่องที่จะให้หยินผิงไปจัดการทันที นางเดินไปเอ่ยถามว่าเป็นเช่นไรบ้างต้องรีบหน่อย เด็กในบ้านเยอะ ต้องไม่ใช่เพราะการเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนที่ถ่วงการทำงานในเมือง หาเจอแล้วหาเจอแล้วเจ้ากะ หามาทั้งหมดสี่คน สองพี่น้องตระกูลผางในหมู่บ้านตะวันออกผางเฮ้าผับผางชีคนหนึ่งอายุสิบหกอีกคนอายุสิบสี่ ในบ้านมีเด็กหกคนทั้งสองคนเป็นน้องคนสุดท้องและกำลังจะแต่งงาน แต่งงานต้องใช้เงินงานในครอบครัวมีพี่น้อง สามสี่ คนดูแลอยู่ และยังมีตระกูลหมาในหมู่บ้านทางใต้คนหนึ่งชื่อหมาเจีย อีกคนชื่อหมาหวาอายุสิบห้าและสิบหกปีเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เป็นคนขยันและมีความสามารถและไม่มีความคิดนอกลู่นอกทางอันใด หยินผิงพูดจบก็รู้สึกว่าตนเองฉลาดมาก ซ่งสือชูชะงักและรู้สึกกังวลอยู่บ้าง เพราะดึงทั้งสองตระกูลมาช่วยงานกันถึงตอนนั้นคงทำงานได้ไม่ง่าย ส่วนที่หยินผิงบอกว่าเขาขยัน และไม่มีความคิดนอกลู่นอกทาง สมองของหยินผิงรีบถึงเพียงนั้นมองธาตุแท้ผู้อื่นออกด้วยหรือ แต่มิเป็นไรหากถึงตอนนั้นทำได้ไม่ดีก็แค่เปลี่ยนคนใหม่ ซ่งสือชูพยักหน้ารับสายๆหน่อยอย่าลืมเรียกพวกเขามาเล่า ต้องรวมตัวกันฝึกเสียก่อนซ่งสือชูเอ่ย หยินผิงพยักหน้าและกระพริบตาปริบๆนายหญิงผู้ใดเป็นพ่อครัวร้านหม้อไฟของเราหรือเจ้ากะ พ่อครัวยังไม่ได้หาเลย ซ่งสือชูถอนหายใจยาวๆออกมา เครื่องปรุงหม้อไฟนางทำเสร็จแล้ว พ่อครัวจำเป็นต้องมีทักษะการทำอาหารขั้นพื้นฐาน ซ้ำยังต้องมีทักษะการใช้มีดที่ดี อย่างน้อยที่สุดเนื้อที่หั่นออกมาต้องพอดี ไม่ใช่ต้มเนื้อในน้ำแกงอยู่นานสองนานก็ยังไม่สุก หม้อไฟต้องกินแบบสดใหม่เนื้อต้องเป็นชั้นบาง พรุ่งนี้ข้าจะไปในเมืองดูว่าจะหาคนที่เหมาะสมเป็นพ่อครัวเจอหรือไม่ ซ่งสือชูกล่าว หยินผิงเม้มริมฝีปากลังเลสักพักก็เอ่ยอย่างระมัดระวังว่า นายหญิงบ่าวขอแนะนำคนผู้หนึ่งได้หรือไม่เจ้ากะ แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าพ่อครัว ได้สิซ่งสือชูพยักหน้า นางกำลังกลัดกลุ้มหากมีคนที่เหมาะสมย่อมต้องเอาไปใช้งานแน่นอน อาเล็กของบ่าว เขาทำเป็นเจ้ากะเขาเคยช่วยงานในครัวของร้านอาหารใหญ่ หลังจากนั้นร้านอาหารเปลี่ยนพ่อครัวใหม่จึงเปลี่ยนผู้ช่วยไปด้วย ผู้ช่วยร้านอาหารมีเพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้น เป็นเพราะว่าอาเล็กของบ่าวขาไม่ดีข้างหนึ่งเลยถูกผู้คนรังเกียจและทำงานต่อไม่ได้ จึงมาทำอาหารให้คนหมู่บ้านต่างๆ แทน ทักษะการทำอาหารเป็นอย่างไรบ้างซ่งสือชูไม่ได้สนใจว่าขาจะดีหรือไม่ดีเลยแม้แต่น้อย พ่อครัวไม่ได้ใช้ขาหั่นผักสักหน่อย ถึงแม้การยืนนานๆอาจเหนื่อยล้าบ้าง แต่หากพาลูกมือมาด้วยสักสองสามคน สอนจนพวกเขาทำเป็นแล้วเช่นนั้นก็จะสบายขึ้นแล้ว บ่าวคิดว่าน่าจะใช้ได้เจ้ากะ อาเล็กของบ่าวเอาหัวไชเท้ามาทำเป็นดอกไม้ได้ และยังใช้หัวไชเท้ามาแกะสลักเป็นไก่เป็นหงฟ้าได้อีกด้วยเจ้ากะ หยินผิงไม่กล้าพูดเกินจริงเลือกเพียงแค่จุดเด่นออกมาแนะนำเท่านั้น ซ่งสือชูพยักหน้ารับในเมื่อเอาหัวไชเท้ามาทำเป็นรูปต่างๆได้เช่นนั้นเรื่องในครัวก็คงไม่เลว นางชะงักครู่หนึ่งแล้วเอ่ยขึ้นว่าเช่นนั้นพรุ่งนี้เจ้าให้อาเล็กของเจ้ามาที่นี่ จะทดสอบสักหน่อยดูว่าสามารถเป็นพ่อครัวได้หรือไม่ ถ้าหากได้เช่นนั้นก็ให้เขาไปทำงานที่ร้านหม้อไฟ ขอบคุณนายหญิงเจ้ากะหยินผิงดีใจจนเกือบร้องไห้ออกมา นางรู้ว่าตนเองถูกครอบครัวขายมา นางก็เชื่อฟังป้ากุ้ยอย่างยิ่งเงินที่หามาได้ตนก็เก็บไว้เองไม่น้อยติดต่อคนที่บ้านก็ไม่มากนัก แต่ตอนนี้สามารถช่วยเหลือคนที่บ้านได้นางก็ไม่อยากจะทอดทิ้งพวกเขา ในเมื่อมนุษย์คือสัตว์ที่มีอารมณ์ความรู้สึกเป็นไปไม่ได้ที่จะสุขุมเยือกเย็นตลอดเวลา และเป็นไปไม่ได้ที่จะตัดความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันง่ายๆได้ ได้รับข่าวดีแล้วก็รีบไปทำงานเสียขยันหน่อยมิฉะนั้นข้าจะให้เจ้าไปแต่งงานกับอันธพาลในหมู่บ้าน เห็นใบหน้าหยินผิงเก็บรอยยิ้มไว้ไม่อยู่ซ่งสือชูก็อดที่จะหยอกล้อขึ้นมามิได้ หยินผิงรีบมองไปที่ห้องของเป่ยอาน แน่ใจว่าในห้องไม่มีผู้ใดอยู่ก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก บ่าวไม่แต่งงานกับอันธพาลทั้งชีวิตนี้บ่าวจะไม่แต่งงาน จะปรนนิบัตินายหญิงหากนายหญิงรำคาญบ่าวบ่าวก็จะไปดูแลคุณชายน้อย หากว่าคุณชายน้อยรำคาญบ่าวก็จะไปปรนนิบัติเจ้าไก่ต้มกับไก่น้ำแดง หยินผิงพูดจบก็รีบวิ่งออกจากห้องครัวไป ต่อปากต่อคำได้แต่เรื่องที่ควรทำก็จำเป็นต้องไปทำด้วยเช่นกัน ท้องฟ้าใกล้จะมืดแล้วต้องไปเตรียมอาหารค่ำในห้องครัวมีกุยช่ายอยู่ไม่น้อยหยินผิงเตรียมจะห่อเกี๊ยว ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง กู้จิงหยวนและซ่งวินกลับมาจากสถานศึกษาพร้อมกัน ซ่งสือชูมองกู้จิงหยวนจัดการเรื่องไปถึงไหนแล้วทั้งสามตระกูลหาเรื่องหรือไม่ หาสิต้องจ่ายเงินชดใช้กู้จิงหยวนเหลือบมองเก้าอี้หวายใต้ต้นไม้แล้วทรุดตัวนั่งลง จ่ายเงินชดใช้หรือซ่งสือชูมองกู้จิงหยวนตั้งแต่หัวจรดเท้าเจ้าให้ไปแล้วหรือ ไม่ได้ให้นี่คือราคาที่พวกเขาต้องจ่ายให้กับการกระทำของตนเอง กู้จิงหยวนไม่ได้รู้สึกเลยว่าวิธีแก้ปัญหาของตนเองจะบกพร่องแม้แต่น้อยนิด ถ้าจัดการตามระเบียบของทหารทั้งสามคนต้องตายเสียด้วยซ้ำแถมยังต้องตายอย่างทรมาน เมื่อเห็นความกังวลบนใบหน้าของซ่งสือชูเขาจึงเอ่ยว่า วางใจเถอะไม่มีอะไรหรอกผ่านเรื่องนี้ไปเชื่อว่าเด็กเกเรในสถานศึกษาพวกนั้นคงไม่กล้าลงมือกับเด็กผู้หญิงอีก กู้จิงหยวนพูดจบก็หันไปมองซ่งสือชูร้านหม้อไฟของเจ้าเป็นเช่นไรบ้าง ก็ดีทำได้อย่างราบรื่นซ่งสือชูยิ้ม กู้จิงหยวนจ้องซ่งสือชูที่อยู่ใต้ต้นไม้แสงจันทร์สาดส่องลงมา หญิงสาวขดตัวอยู่บนเก้าอี้หวายคลุมร่างกายไว้ด้วยผ้าบางๆอีกหนึ่งชั้นเหมือนแมวตัวหนึ่งจากนั้นก็มองไปที่ห้องครัวอย่างเฉื่อยชา ห้องครัวมีประกายไฟออกมาและดูมีชีวิตชีวา ความร้อนอบอ้าวและกลิ่นหอมกระจายในอากาศก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าอาหารค่ำเตรียมพร้อมแล้ว จิตใจสงบลงแม้ความฝันยามค่ำคืนก็ยังคงสวยงามถึงเพียงนี้ วันต่อมา หยินผิงพาชายขาเป๋เดินเข้ามาในลานบ้าน และยามนี้เองกู้จิงหยวนก็เดินออกจากห้องหนังสือพอดี อาเล็กของหยินผิงที่อยู่บนระเบียงเป็นคนขาเป๋ กู้จิงหยวนที่เพิ่งเดินออกจากห้องหนังสือก็เป็นคนขาเป๋เช่นกัน เมื่อคนขาเป๋จริงและคนขาเป๋ปลอมมาเจอกัน สายตากู้จิงหยวนจับจ้องอีกฝ่ายแล้วท่าทางการเดินของเขาก็กระเพลกยิ่งขึ้นกว่าเดิม จนกระทั่งกู้จิงหยวนหายไปจากสายตาแล้วอาเล็กของหยินผิงถึงได้ถอนหายใจออกมา ท่านผู้นั้นเมื่อครู่ขาก็ไม่ดีเช่นกันหรือ คนผู้นั้นแซงทำไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดถึงชอบทำอะไรแปลกๆแต่หยินผิงไม่กล้าพูดออกมา อาเล็กท่านไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้หรอก ข้าให้ท่านเตรียมตัวท่านเตรียมมาหรือยัง ถ้าหากทำได้ดีเข้าตานายหญิงเข้า จะรวยหรือไม่นั้นพูดได้ยากแต่จะไม่กังวลเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์อีกต่อไปแน่นอน ไม่ต้องเป็นเช่นแต่ก่อนแม้แต่จะรักษาโรคยังต้องไปร้องขอผู้อื่น หยินผิงบ่นพึมพำออกมาเป็นชุด ไม่นานก็เดินมาถึงห้องโถงรับแขก หยินผิงเข้าไปรายงานซ่งสือชูด้านในก่อนแล้วถึงจะพาอาเล็กเดินเข้าไป นายหญิงนี่คืออาเล็กของบ่าวเจ้ากะหยินผิงเอ่ย อาเล็กของหยินผิงค้อมศีรษะให้นางทันทีคารวะนายหญิง ข้าข้าชื่อหลี่ไคเมื่อก่อนเคยทำงานเป็นผู้ช่วยร้านอาหารเซิงผิง พอจะรู้ทักษะการใช้มีดอยู่บ้างขอรับ ซ่งสือชูหยิบเนื้อดิบและหัวไชเท้าออกจากจาน หั่นหัวไชเท้าและเนื้อเป็นชิ้นๆความหนาบางของเนื้อที่หั่นแล้วสามารถลวกในแกงร้อนสามครั้งและสุกพอดี หัวไชเท้าหั่นชิ้นเท่าๆกันจัดจานให้สวยงาม ขอรับหลี่ไคเดินไปข้างหน้า หยิบมีดทำครัวบนโต๊ะขึ้นมาถือไว้ในมือ ควานหาความรู้สึกทางสัมผัสด้วยมือและเริ่มลงมีดปอกเปลือกหัวไชเท้า ความจริงหัวไชเท้าไม่จำเป็นต้องปอกเปลือกแต่ที่หลี่ไคทำเช่นนี้ เพียงแค่อยากลองมีดเท่านั้นในฐานะพ่อครัวที่ใช้มีดที่ไม่ใช่ของตนเองมักจะรู้สึกไม่ชินอยู่บ้าง ถ้าลงมือหั่นเนื้อหั่นผักเลยคงยากที่จะหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด อยากลดข้อผิดพลาดก็ต้องให้เวลาตนเองทำความคุ้นเคยสักหน่อย ปอกเปลือกหัวไชเท้าเสร็จก็เริ่มหั่นเป็นชิ้น ยามนี้มีดในมือก็ปรากฏภาพคุ้นตาขึ้นมาแค่ได้ยินเสียงฉึกๆสองสามครั้งหัวไชเท้าก็กลายเป็นชิ้นบางๆเท่าๆกันแล้ว หั่นหัวไชเท้าเสร็จเอามีดในมือล้างน้ำสะอาดแล้วเริ่มหั่นเนื้อต่อ ความเร็วในการหั่นเนื้อไม่ควรหั่นเร็วเกินไป หั่นอย่างประณีตทีละชิ้นทีละชิ้นวางลงบนจานหยินผิงยกจานมาให้ซ่งสือชู ซ่งสือชูเดินไปที่ห้องอาหาร บนโต๊ะมีหม้อไฟทรงสี่เหลี่ยมวางอยู่นางหยิบตะเกียบขึ้นมาคีบแล้วจุ่มเนื้อลงในแกงน้ำแดง จุ่มอีกครั้งและจุ่มอีกครั้งเนื้อที่คีบขึ้นมาติดเครื่องปรุง ซ่งสือชูจุ่มเนื้อลงในน้ำจิ้มเอาเนื้อรสชาติที่เปลี่ยนเป็นกลมกล่อมใส่เข้าปาก จากนั้นก็พยักหน้าช้าๆไปที่ห้องครัวและลองเตรียมแกงหม้อไฟ ในฐานะพ่อครัวต้องเข้าใจรสชาติของน้ำแกงเป็นอย่างดีหยินผิงพาไปที่ห้องครัวหน่อย เจ้ากะหยินผิงรับปากพาหลี่ไคเดินไปที่ห้องครัว หลี่ไคมองเครื่องปรุงที่วางเรียงรายภายในครัวมีทั้งที่เคยเห็นและไม่เคยเห็นมาก่อน บางอย่างเหมือนเคยเห็นในโรงหมอ เขาสูดลมหายใจด้วยความประหลาดใจและบังคับให้ตนเองสงบสติอารมณ์ลง ลองชิมเครื่องปรุงทุกอย่างที่มี ทันทีที่กลืนพริกลงไปใบหน้าก็แดงขึ้นมาทันที ถ้าเป็นคนอื่นอาจคายพริกที่อยู่ในปากออกมาแล้ว แต่หลี่ไคมั่นใจในบทบาทของตนเองเขาเป็นพ่อครัวควรเข้าใจจิตวิญญาณของเครื่องปรุงทุกชนิด ผู้อื่นอาจใช้ไม่เป็นแต่เขาจำเป็นต้องเข้าใจรายละเอียดทุกอย่าง เป็นเช่นที่หลานสาวบอกว่าโอกาสไม่ได้มาง่ายๆจะเสียไปไม่ได้เด็ดขาดต้องใช้หัวใจคว้าโอกาสไว้